กูยอมกดยอมนะเนี่ยไอ้สัส
สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้พบกับรายการวาไรตี้นะฮะ
เอา ไอ้นนท์กดทำไมเนี่ย
ครับ ผมไม่ใช่กรรมการครับ
โห ใครกดวะเนี่ย
อ้าวอย่าเป็นค้างไอ้สัตว์
แป๊บเดียว
<laughs>
ที่อะไรเหี้ยมันก็เปลี่ยนในเกมก็ได้ควาย
วันนี้ออยมิราเคิลก็เจอกับออยวิตอรี่นะครับ ผลการแข่งเป็นไงเรามาดูกัน
แก้แค้นแก้แค้น
เอง
เป็นการแก้แค้นนะฮะ คนออยวิตอรี่แพ้ไป
อัง
วันนี้จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ
โอ้ยนนท์ยังไงเนี่ยแม่งยังไม่ทันเปลี่ยนแป๊บเดียวเอง
ผมไม่ใช่กรรมการครับ ผมเป็นคนดูครับ
ใครใครใครกดบอกมา
ครับครับตอนนี้กาเลตเขี่ยบอลให้คุณอาเกโร่ครับคริสเตียโน่ได้บอลครับ
โอเคโลครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ เอายังไงครับ
เชฟไฟแบ็กก็ตัดบอลได้ครับยูอันตูเล่ยายาตูเล่ครับคริสเตียโน่วิ่งผ่านมาครับ
อ่าตัดบอลได้นะฮะ ทำไมรู้สึกแหลกๆครับผม
คุณอาเกโร่ครับยายาตูเล่เขี่ยบอลให้คริสเตียโน่ครับ
เฮ้ยกูแหลกว่ะ
ผมก็แหลกฮะ
เฮ้ยกูแหลกว่ะ
เชฟไฟบัก
คริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ
ยายาตูเล่ส่งให้ติดติดครับ
อ้าว กากาลิโอ้ย
เลยคริสเตียโน่โรนัลโดได้บอลครับ
อ้าวคริสเตียโนโรนัลโดได้บอลนะครับอ้าวราฟาเอลแย่งมาได้นะครับ
เชฟไฟบักส่งให้แอฟเฟรรี่ครับผม
เฟอร์รารี่ เฟล่า
เอ้าไอสัตว์ไม่วิ่งก่อนวะ
ลามอสครับเซฟไฟบักกัสตัดบอลได้
อ๋อ ตัดบอลได้นะฮะอ่าโรนี่
เวลูนี่วิ่งครับวิ่งครับติดติดสามติดสามอ่าครับ
ลูนี่ลูนี่ยังไง ครับ
เจฟไฟบักยังไงครับ
เฟ
โหดไกล
ลูนี่ครับโอ้โห
ล่า
โกแบบโชว์นี้ครับ
เอาใครวะ
เอ้ ยเย้
เอ้าเฮ้ยกูแหลกไม่จอดำ
ลูนี่
กี่บาท
สโกเปิดยาวเข้ามาให้กับคริสเตียโนโร
อา
กี่บาท
นัลโดโรนัลโดหลบครับ
ลูนี่นี่มีลูนเฮดอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ไมคอนตัดบอลได้ครับยายาตุเล่ตัดได้ครับผมโรนัลโดครับ
โรนัลโดยังไงครับ
อ่าไม่ผ่านครับอ่าครับ
เอาเทอร์
เออ
เอ้า
รี่เอาเฮ้ย
เรน่าครับจับบอลนะครับศาสตร์ยาวขึ้นมา
จะเปลี่ยนโกสักหน่อยสัตว์
เปลี่ยนโกใหม่เนี่ย
ลูนี่มงครับ
ละละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
โรนลโดครับวิ่งโดดเดี่ยวครับ
เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยยังไง
เทอรี่ครับเทอรี่ครับ โอ้โหเกือบครับ
เฮ้ยยังไง โอ
อ้าวอ้าวอ้าวกุนเกโร่ครับโอ้โห
้
จุกยายาตุเล่ครับยายาตุเล่โอ้โห
อ้าว ออยแพ้ไม่เอานะออยเล่นมาก่อนนานเลยนะ
ลามอสครับ ลามอสครับ อ่ามอตตาตัดให้ครับส่งให้เอฟล่าครับเอฟล่าเปิดเข้าไปครับออกครับผม
เอาจะเปิดออกซะงั้น เอาในจอดำ
นะ
ไอ้ในจอดำปะ
เรอัลมาดริดได้นะครับ กดอือหือ นี่เพิ่งเย็นยังไม่ทุ่มเลย
อะไรวะ
กาเรตเบลครับส่งให้คุณอาเกโร่ครับคริสโรนโด
อ๋อ เกโลคริสเตียโนโรนัลโด ไรเบอรี่อ่ะเนี่ยอ้าวหนีหนีหนีรอรอรอ อ้าวโดนตัด ใช่ไหม
เอาล้ำหน้ากูรู้เลย อ่าไม่ล้ำเหรอ
ลูนี่
ยาตัวเล่เปิดยาวขึ้นไปให้กับโรนโดโรนโดได้บอลไหมได้บอลครับเทอรี่จับบอลก่อนนะอ้าว
เอา ล้ำหน้า
อ้าวเงียบทำไมครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยดูดิโอ
ปิเก้ครับลูนี่ครับลูนี่ครับโอ้
้
โห
ยเตะอะไรวะเนี่ย
เตะขึ้นดาวอังคารนะฮะ
แม่ง
ไปดาวอังคารเลย
กด
สายแล้ว
มือมันมันต่อเนื่องไงแบบโถเอ้ย
โดฟานห่างแล้ว
โดฟะ
โดนฟาดหาง
อ๋อ
อะไรไป
แล้ว
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
กาเลตเบลครับอ้าวอ้าวหยุดเดียวไหมส่งให้
เฮ้ยกระเดเบลกระเดเบล
ไลเบอรี่ครับฟังไลเบอรี่ครับฟังไลเบอรี่โอ้คริสเตียโนไลบอนครับอ้าว
อ้าว
เชโต้ครับนี่เชโต้ครับส่งให้กับลูนนี่ส่งให้เฟรดี้ครับ
เฮนันเดส
เอาไม่ผ่าน
ลงให้เฟลาย
ติดครับ
เอาโหยส่งบอลไม่ผ่านเฮ้ย มีโอกาสครับผม ยังไงยังไงโดนตัด
หวดไกล
โอ้โห
เฮ้ย
เอาเฮ้ยหน้าจอดำว่ะ
มึงอะมึงอะแหลกไอ้สัตว์
เออตัวมึงอะไร
ใช่ไง เดินไม่ได้เลยอ่ะเดินแม่งชะโลมา
คริสเตียโนโรนัลโด
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนแน่
ไรเบอรี่
ไม่ให้ผ่านเว้ย
ราฟาเอลยังไม่ได้นะครับ
ไม่ให้ผ่าน
เทอร์รี่
ล้ำหน้าถ้ากูเดินไปอ่ะถ้ากูจับบอลแม่งล้ำแล้วซิกเกอร์ลามอส
อ้าว ลามอส
วัวมอสแอ
มะ ลูนี่เอ้ยยังไงยังไงตัวนี้เราเดียวบ่อยเนี่ยเรา
อิเฮ้ยเล่นท่านักเหรอ
ฮานันเดสโดนแย่ง เฮ้ย อ๋อเราจะเข้าโกตัวเอง
อ๋อเว้ยเล่นแรงนะน่ะเรา
โรนโดโรนโดกาเลเบล
อืม
โดโดโด
เฮ้ย เอฟล่าเอฟล่า
คริสเตียโนโรนัลโด
อ่าพลิกหลบพลิกหลบ หักล็อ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 กอีกครับส่งเบ้าส่งเบ้าเรียบร้อยครับจังหวะนี้
กาเรเบล
เอาค้าง
ทำไมภาพช้าฟะ
เอา
คุยไปเออ
เอาค้าง
ทำไมภาพช้า
เอาค้าง
ส่งไปแล้ว เนาะ
ปีเก้ครับ
เฮ้ย
รู้ครับหมดเวลาหนึ่ง
หมดเวลาครึ่งแรก
ครึ่งแรกครับได้ไปหนึ่งศูนย์ครับเรอัลมาดริด
ร้อย
ทำไมมันค้างยังไงวะ
เออเออ โหเล่นงี้เลย
คุณอาเกโร่ครับเปลี่ยนได้
เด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 นาทีนี้เรอัลมาดริดนำนะครับผม
ไม่ค่อยมีจังหวะให้ตื่นเต้น หวังว่าเกมน่าจะดีกว่านี้นะครับ
ทำไมออยรู้สึกเหมือนมันเล่นเก่งขึ้นวะ
อืมออยเขาไปฝึกกับคนอื่นมาครับ
อ๋อ ดูเหมือนมันเก่งใช้ได้นะ เนี่ยสเต็ปใช้ได้อะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โดนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูเฮ้ยยังไงยังไงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย
ส่งให้ขึ้นบนเรียบร้อยเรียบร้อยเออ
ทำได้อีกหนึ่งประตูแล้วนะครับ แล้วก็นำมาซึ่ง
ยอดครับผม
นี่แหละครับ
การเรเบลทำประตูนะครับ
เมื่อความมั่นใจสูง
ณจุดจุดนี้
ครองเกมได้
ยิงไปแล้ว
ได้แบบนี้
ลูกหนึ่ง
เอาคู่แข่งปวดไปทั้งทีม
เอาเฟลไล
อ้าวไอ้มึงแพ้คนไม่เป็น
เฮ้ยออยออย
โถ่เอ้ย
ไปคนเล่นไม่เป็นเหรอ
ไมคอน เคลาดปิเก้
โดนอีกแล้วมั้งกู
ลาฟาเอล
ตีกลับตีกลับ อย่างน้อยก็ไม่ต้องไข่แตกอะ
ได้ดีครับแม่แต่ว่าเป็นจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับคริสเตียโนโรนัลโด ไมคอน จอห์นเทอร์รี่
จอห์นเทอร์รี่ มาดริดปะทะอาร์เซนอล
เอาไอ้สัตว์ไม่ปิดบอลดีๆวะ
วิ่งได้ดีครับ
อ๋อ อ๋อ
เอาลื่นลื่นลื่นเลยสัตว์
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ได้บอลอีกครั้งหนึ่ง จะต้องเป็นฟรีคิก
เอาหน้าจอดำอีกอ่ะ
อ้าว
เอาเว้ยเอา โดนเฉย
เฮ้ย ออยเล่นแน่เนี่ย
แม่ฟรีคิกจังหวะนี้ใกล้เคียงครับ
โอ้
อืม
แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
อืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มาริโอเฟอร์นันเดส
มาริโอ แบล็คเบอร์รี่
ซัมซุง
งะ
เอนันเดสที่ชาลิโต้เยี่ยมมากครับ
โปเตโต้
ครับ
โปเตโต้เฮอร์นันเดส
ฝ่ายรุกนั้น
ราฟาเอล อ่าลูลูนี่
อิบราฮิมอัลเฟไล
ออฟไลน์
คริสเตียโนโรนัลโด
คริสเตียโนโรนัลโด
เออรี่
เชอรี่
ราฟาเอล
ราฟาเอล ชื่ออะไรเนี่ย
พยายามอย่างยิ่งที่จะเก็บบอลไว้
สองทับสามทับหนึ่ง
อาจจะ
อัลเฟไล
ออฟไลน์ เฮอร์นันเดส
โอ้ย
ไอ้สัตว์
เหี้ย
เฮ้ยเบียดเบียดเบียดเอาเอาเอา
โดนเบียด
ยาย่าตูเร่
ยาย่า
คริสเตียโนโรนัลโด
มีนาเดชน์ป่ะวะ
อืม
อืม
เบล
เฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ย
ประตูที่สาม
เฮ้ย
เขาได้ไงวะ
เฮ้ย
แน่นอน
อะไรออย
ที่น่ากลัวเหลือ
ออยอะไรดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
เฮ้ย
ครั้งนี้
เอา
ดูใหม่ดูใหม่ เฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
ผลการแข่งขันก็คาดการณ์กันได้ง่ายมากครับดูนะครับประตูเกิดขึ้นมากมายและชัยชนะ
ออยแพ้แล้วเวลาไม่ทัน
ก็ใช่ไง
แล้วก็ผ่านบอลแล้วก็ผ่านบอล
อีกรอบไหม
วันนี้ถือว่าพวกเขาผ่านบอลกันทั่วสนามด้วยความแม่นยำมาก
ก็ได้ได้อยู่
นั่นแหละครับ
นี่ทำไมออยแม่งเก่งอยู่วะ
แล้วก็ได้บอลขึ้นมา
ก็บอกแล้วฝึกกับกูมา
เด็ด ดูดีนะฮะเนี่ย
แฟนบอลพอใจครับส่งลูกขึ้นหลังไปแล้ว เบล เชสฟาเบกาส
จาก
เวนรูนี่
เหตุผลที่มันสมัครใหม่เขามาเขามันจะได้ตัวดีๆไง
เออใช่ตัวดีๆเยอะแยะเลย
บอลยังอยู่ครับ
มึงได้ตัวอะไร
บอลจังหวะนี้ครับแม่เป็นการเล่นที่พิเศษสุดจริงๆ
ฮะ
คุณอดิศรครับ
มึงถามใคร
ผู้รักษาประตูวันนี้
ถามมึงนั่นแหละไอ้นนท์
ใจมากเหลือเกิน ดูแล้วไม่น่าจะโดนยิงประตูนะครับ
กูเหรอได้ลุนนี่
เดี๋ยวก็ได้ตัวอะไร
แล้วก็
จังหวะนี้ต้องแย่งกันต่อครับ
ไอ แวนเพอร์ซี่
ได้จังหวะเตะมุมแล้ว
สวยแล้ววะ
อ้าว เฮ้ยเอาให้ได้ออยตีไข่แตก เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
ต้องวัดได้ลูก ต้องวัดลูกเปิดอะ
อึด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 
ไม่ได้หรอก
โอ้โห หมดหวังเลย
เสียดายนะ
ทดเวลาหนึ่งนาทีครับหมดเวลาครับผมเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
สามศูนย์นะฮะ
สามศูนย์นะสำหรับแบบนี้
แข่งและ
ขอบคุณที่ท่านรับชมนะครับ บ๊ายบาย